อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาทุกท่านค่ะ เดินทางมาที่ชุมชนหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ และตอนนี้นะคะอยู่กับพี่บังออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เราเดินทางมาที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาและอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนบ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับพี่ออนค่ะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ ที่นี่มีสวนเกษตรปลอดสารพิษนะคะ เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ปลอดสารนะคะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยังมีของฝากอย่างเช่นแหนมเห็ด อย่างเช่นข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกเห็ดอะไรพวกนี้ค่ะ เอาเป็นของฝากจากชุมชนเราค่ะ มาสูดโอโซน แล้วก็มาดื่มน้ำสมุนไพรที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแล้วเราไปปั่นจักรยานกันดีกว่าค่ะไปกันค่ะ
ค่ะค่ะไปเลยค่ะค่ะ เชิญค่ะ
เราจะเดินทางค่ะไปเก็บผักออร์แกนิกกันนะคะ ที่สวนของพี่บังออนค่ะ แต่ว่าเราจะไปโดยรถจักรยานค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนของพี่ออนค่ะ เป็นสวนผักออร์แกนิกนะคะ เป็นเส้นทางเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ ซึ่งพี่ออนจะพาเราไปตัด
ผักปลอดสารพิษค่ะ ด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ไปกันค่ะ
เชิญค่ะ
วันนี้จะตัดผักกันตอนนี้ผัก
ค่ะ ค่ะอันนี้ baby ค่ะ
เบบี้คอส
baby cos
ตัดได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วิธีตัดทำยังไงคะ
ก็ อันนี้เนาะ นี่ค่ะ
โอ้
ตัดแล้วก็แต่งค่ะ แต่งออกนิดนึง
ค่ะ อันนี้คือ
เอาใบที่เสียออก
ปลอดสารกินได้เลย
กินได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อื
ค่ะ
ม
นี่
หลังจากที่เรานะคะเข้าไปเก็บผักค่ะที่สวนของพี่ออนนะคะ แล้วก็ได้ตัดผักสวยๆมา ตอนนี้ค่ะอยู่ในบรรยากาศของพาแลง ซึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ อาจจะไม่มีอาหารแต่ว่ามีหนึ่งอย่างค่ะ นี่ก็คือข้าวต้มมัดใช่ไหมคะ
อืม ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะพี่ออน
อันนี้ขี้ดินเหนียวค่ะ เอาไว้ปั้นลูกยิง
ดินเหนียวอ๋อไว้ปั้นลูกยิง
ค่ะ ไว้ปั้นลูกยิงหนังสติ๊กปลูกป่าลอยฟ้าค่ะ
อืมกิจกรรมนี้ค่ะในการที่เราจะปั้นลูกยิงเนี่ยลูกที่ใช้เนี่ยเป็นลูกจากอะไรคะ
จากเม็ดมะค่าโมงค่ะมะค่าแต้มะค่าโมงค่ะ
เม็ดมะค่าโมงอืม
ค่ะ ถ้าถ้าเราห่อใบตองอะค่ะ มันดินมันจะอยู่ได้นาน
อืมต้องทำแบนๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ทำให้ อันนี้ค่ะแบบนี้จ้ะ
กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วย
ใช่ค่ะ เราทำสิ่งแวดล้อมไปด้วยค่ะ
ค่ะ อืม จริงๆอ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นเนี่ย เป็นชื่อเดิมของหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อเดิมแล้วก็เรามาเปลี่ยนเป็นชื่อบ้านสุขสมบูรณ์ที่หลังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาฟอกปอดกอดหมอกหยอกภูเขานะคะ
ฟอกหมอกฟอกปอด
ฟอกปอด
ฟอกปอด
กอดหมอก
ก่อนหมอกหยอกภูเขานะคะที่สุขสมบูรณ์นะคะ
หยอกภูเขา ค่ะ สุขสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ตอนเย็นๆนะคะที่หนองเราเนี่ย มันก็จะมีหิ่งห้อยด้วยค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นความสมบูรณ์ของพื้นที่จริงๆนะคะเดี๋ยวเราปั้นกันเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิงหนังสติ๊กเพื่อ
หนังสติ๊กปลูกป่าที่ผาเก็บตะวันกันค่ะ
ค่ะไปกันค่ะ
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวมาแล้วพลาดไม่ได้ค่ะนั่นคือการมาชิมกาแฟตื่นเต้นค่ะที่แห่งนี้นะคะมีทั้งในเรื่องของการปลูกนะคะการเก็บการคั่วจนกระทั่งแบบเป็ดเสร็จเลยค่ะที่นี่คือกาแฟตื่นเต้นค่ะแล้วเราอยู่กับเจ้าของแล้วค่ะคุณแม่ดอกไม้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ดอกไม้นะคะ แม่ดอกไม้แต่คอนบุรีเป็นเจ้าของกาแฟตื่นเต้น
ค่ะ กาแฟที่นี่ยังได้รับ จี ไอ ด้วย
ใช่ค่ะ ของเราผ่านรับมาตรฐานที่ จี ไอ ค่ะ
ค่ะกาแฟที่นำมาให้ชิมเนี่ยเป็นกาแฟพันธุ์อะไรคะแม่
พันธุ์อาราบิก้าค่ะ
นอกจากเราจะได้ลิ้มรสกาแฟที่เรียกไปว่าเป็นกาแฟสดใหม่จากการดริปนะคะยังได้ของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะ นี่โอ้โหนี่กำลังซ้อมกันเลยค่ะเพราะว่าเราจะเตรียมที่จะปล่อยเมล็ดพันธุ์มะค่าโมงนะคะไปสู่ทางนู้นทางนู้นคือทางไหนคะพี่
ยิงลงที่ผาที่ปราจีนบุรีเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาเก็บตะวันนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกป่าด้วยการยิงเมล็ดพันธุ์กันค่ะมา เรียบร้อยค่ะภารกิจในการปลูกต้นไม้โดยการยิงหนังสติ๊กนะคะเมล็ดพันธุ์มะค่าโมงค่ะจากจุดนี้เราจะไปไหนต่อคะ
เราจะไปซื้อของฝากที่วังน้ำเขียวฟาร์มกลับบ้านกันค่ะ
ที่ ว้าว ไปค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปกันค่ะ หลังจากที่เราท่องเที่ยวนะคะ ภายในชุมชนหมู่บ้านสุขสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และจุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะ ที่เรียกว่านักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือที่ไหนคะพี่ออน
เป็นที่ซื้อของฝากของชุมชนเราค่ะ เป็นที่ วังน้ำเขียวฟาร์ม ส่วนมากคนจะจะเรียกยาหม่องวังบ้าน เขาก็จะรู้กันทั่วอำเภอค่ะ
ค่ะ พี่เพียวคะในจุดของวังน้ำเขียวฟาร์มค่ะ นักท่องเที่ยวถ้ามาแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้ในการซื้อผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่ต้องถือติดไม้ติดมือไป
ถ้าเป็นจุดเด่นของฟาร์มเลยก็จะเป็นยาหม่องวังบ้านครับ ที่นักท่องเที่ยวจะไม่พลาดเลยจ้ะ ก็จะเป็นถั่งเช่าครับ อันนั้นก็จะเป็นเห็ดที่เราได้เพาะที่ฟาร์ม แล้วก็ได้นำออกมาต้มให้ นักท่องเที่ยวที่มาที่ฟาร์มได้ชิมด้วยครับ
ตอนนี้นะคะเราได้ช็อปผลิตภัณฑ์นะคะที่ว่าเป็นจุดเด่นนะคะของดีของวังน้ำเขียวฟาร์มค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องนำผลิตภัณฑ์ไปฝากค่ะ คนที่เรารักและห่วงใยค่ะ อย่างไรอย่าลืมนะคะมาท่องเที่ยวได้นะคะ ที่ชุมชนสุขสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ